สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องไปบาทซีค่ะ วันนี้เนาะเซฟก็จะพาทุกๆคนเนี่ยนะคะมาดูเกี่ยวกับการลงดัน Comodo ของพีทนะคะว่าหลักๆเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ แล้วก็เหมือนของที่สวมใส่ของเซฟเนี่ยก็ยังจะคงเป็นเซตวอลเนาะเพื่อให้ความถึกที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้นะ ส่วนการ์ดเนี่ยก็แล้วแต่ทุกๆคนใส่เลยนะ ของเซฟนะคะ ตอนนี้ก็ใส่เป็นการ์ด การ์ดการ์ดพิษการ์ดอะไรเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนที่จริงอะ่ะมันใส่เอ่อการพิษหรือใส่กันคนไปก่อนนะคะ เพราะว่าเหมือนฉันเหมือนที่เราเจอบอสสี่ตัวเนี่ยมันเป็นเผ่าคนเนาะเออเป็น dehuman นะคะ แล้วก็เซฟก็เลยตัดตัดปัญหาโดยการใส่เซตวอลมาเนาะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าต้องเปลี่ยนการ์ดอะไรบ้างนะคะอ่าเพราะว่าหลักๆเนี่ยจะเน้นในส่วนของด้าน skill play นะคะ พยายามที่จะต้องหลบตัวที่เป็นชูล่าเนาะถ้าเกิดเราโดนล็อกเป้าหมายนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ตอนนี้นะคะจะมี damage หลักๆ อยู่ประมาณสามคนเนาะสองถึงสามคนนะคะ snipe ก็ยิงได้เนาะส่วนน้องทูบนะคะ คอยเอาไว้ล่อมอนนะคะอ่าอ่าขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราตีตัวโพคารานี่ก่อนเนาะเพราะมันเป็นตัวพระนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้เวลามัน skill ใส่เรานะคะอ่าและตอนเราจะต้องมีหนึ่งคนนะคะ เพื่อที่จะล่อในส่วนของตัวชูล่าเนาะแต่ถ้าไม่มีนะคะ มันก็จะชอบเล็งพระเนาะแล้วก็วิ่งหนีได้เลยค่ะ พยายามนะคะมากดชุบเพื่อนนะ ตั้งชุบข้างนอกได้นะคะ นี่เหมือนที่เซฟตั้งที่แท็บ skill เนาะเอาไว้กดชุบนะคะบางทีมันชุบไม่ได้ และเราจะต้องวิ่งหนีตัวพระนะคะ แล้วไม่พอจะต้องคอย fade เพื่อนนะคะ ถ้ามีจังหวะ fade เนาะแล้วก็พยายาม ชุบพยายามไคลี่หรือซองให้เพื่อนได้นะคะ จะเห็นนะของเซฟคือพยายามวิ่งหนี ชูล่าก่อนนะเพราะชูล่าเนี่ยชอบล็อกเป้าหมายที่พระมากๆเลยทุกคนอ่าตอนนี้ตายกันหมดแล้วนะคะ ตายกันหมดแล้ว อ่ะเออชุบได้ไหมชุบได้ไหม <laughs> อ่าวิ่งหนีไปก่อนนะ ปล่อยให้ damage นะคะทำ damage ไปก่อนนะ แล้วก็ชุบใครได้ชุบค่ะ นะคะคือจะบอกว่าซุปโนเนี่ย auto นะทุกคน <laughs> เพราะว่าตอนเซฟคูบสองจอด้วยนะคะเซฟเล่นตัวซุปโนด้วย นี่ก็พยายามชุบนะคะที่เซฟชุบตัวเด็กไว้เพื่อจะให้มันล่อเนาะอาหารล่อมอนไว้นะคะ แล้วก็พยายามไคลี่หนี ค่ะ เมื่อโพคารานี่ตายแล้วนะคะ ก็ให้เลือกที่จะตีตัวที่เป็นตัวของวิสาหรือหรือเจดีผสมกันนะคะ แล้วก็หรือจะเป็นตัวของชูล่านั่นเนาะชูล่ามันจะมีใบด้วยนะรู้สึกว่าเราจะ skill ไม่ได้นะคะ หรือจะทำให้ต่อสู้ไม่ได้เนี่ยแหละทุกคนก็เลยเอ่อจะตีตัวชูล่าก่อนหาของตีเซฟ เพราะว่าจะได้ตัดปัญหานะคะ ในการที่มันจะมาชูล่าใส่แล้วก็ชูล่าใส่พาร์ทแล้วพาร์ทตายนะ ตัวขี่ม้าเนี่ยตัวใหญ่ก็จริงค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยมีปัญหาเลยไคลี่นะคะช่วยได้แล้วก็เหมือน safety wall เนี่ยไม่แน่ใจเมื่อกี้ช่วยได้เยอะหรือเปล่านะคะ แต่ safe เอ่อ safety wall ตั้งไว้ก่อนนะเพื่อความอุ่นใจ หลักๆนะคะ คือพยายามวิ่งฉีกออกมาจากเพื่อนเนาะให้เพื่อนแบบดึงดูดมอนไว้นะคะ แล้วก็มีโอกาสก็ fade เพื่อนนะคะ แล้วก็ไคลี่ไว้นะ มันจะช่วยได้เยอะมากๆเลย อ่าเห็นไหมคะ นี่เมื่อกี้มันตีมินนะทุกคนเห็นไหม อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อกี้เซฟวาง safety wall แล้วก็ light shield เนาะแล้วก็ในส่วนของไคลี่นะคะอ่าสามารถได้และทุกคนอย่าลืมนะคะเหรียญ lucky coin นะ สูงสุดที่เราจะได้นะคะ คือประมาณ ห้ากล่องเนาะถ้าเซฟจำไม่ผิดนะคะ นี่ แลกเหรียญได้ทุกสัปดาห์เลยนะคะเหรียญ lucky coin นะ อันนี้ก็จะเป็นของเซฟนะคะเซฟจะเอาแบบ set wall มาลงนะ เออแล้วด้วยความที่ติดหมวกไข่เนาะเอาหมวกไข่มาด้วย เออทุกคนเนี่ยของมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเลยนะคะนี่เน้นในการวิ่งหลบหลีกเพื่อนๆนะคะ นี่ก็คือวิ่งฉีกออกมาอะไรให้เพื่อนแบบเออเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมอนเจอตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มาเทียตัวเนาะมันมาพร้อมกันสี่ตัวเลยนะคะ แต่เราต้องให้อ่าเราต้องบอก damage เนาะว่าเออให้ล็อกตัวโพคารานี่ไว้ก่อนเนาะเพราะไม่งั้นเราจะไม่สามารถปั๊มได้กดกดเอ่อกดดอกเหลืองได้ค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ได้ผลเนาะก็คือเราจะเสียไปฟรีๆเปล่าๆเลย อันนี้นะคะ นี่พยายามแลกของอะเนาะก็ของสายพานะคะ Ancient เนี่ยจะมีถ้าเป็น ที่เราคิดว่าดีเนี่ยก็จะเป็นตัวเกาะของไทดัลนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับแมงทองสิบห้าหรือกอบบินสิบห้าเนี่ยก็คือจะเป็นพวกกอบบินกับแมงทองสิบห้าจะดีกว่านะคะ ดีกว่าเกาะ Ancient ตอนนี้เนาะแต่ว่า Legend เนี่ยใกล้จะเข้ามาแล้วนะคะ ในสิ้นเดือนนี้นะ เห็นมีข่าวบอกมาอ่าก็สามารถรอกันได้นะว่าเกาะ Ancient แบบ Legend เนี่ยมันก็จะได้ stack เพิ่มอีกนะคะ อันนี้เราก็ถือว่าใช้ไปก่อน นะคะ อันนี้ <laughs> นี่คือพยายามดูทุกอันเลยทุกคน คือถ้าอันไหนแบบว่าเราไม่ใช้เนี่ย เราก็สามารถมาย่อยได้นะ ค่ะ นี่ นี่แล้วโล่ โล่ จะมีโล่ขนาดนะคะ แล้วก็โล่ เอ่อ เหมือนโล่ธาตุเนาะ นี่ เซฟเลือกขนาดมาก่อนนะ เพราะว่าเซฟยังไม่มีนะคะ ที่จริงออฟออฟเนี้ยโอเค แต่ว่าถ้าสูตรจริงๆมันคือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ โล่ขนาด แล้วก็โล่เต่าของเซฟทางฝั่งซ้ายเนี่ยที่เป็นเหมือนกันธาตุนะคะ ที่จริงอันเนี้ยมันไม่ยังไม่ได้สุดเนาะ มันยังไม่ได้ดีนะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยจะเป็นการขนาดหรือเป็นพวกโดนธาตุลดลงนะคะ จะดีกว่าเนาะ อันนี้คือเซฟกดมาไว้ก่อนเฉยๆนะคะ ถือว่าใช้ไปก่อนช่วงนี้เพราะว่า เออโล่ โล่คู่ของเซฟเนี่ย เซฟตีแตกไปแล้วสีแดง เซฟก็เลยขายไปนะคะ ก็เลยใช้เป็นนี้ไปเพราะว่าตีบวกสิบห้าติดเนาะ อ่า แต่ถ้าพูดถึงความคุ้มค่านะคะ ตอนนี้ก็ยังจะเป็นของเกาะแมงทองหรือเกาะกอบบินนะคะ แบบเดิมยังดีกว่าเนาะ อ่า ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ พยายามหลบหลีกเนาะทุกคน เน้นหลักๆนะคะ การหลบ การไคลี่นะคะ แล้วพอเหลือแบบพวกตัวที่มันเป็นเวทเนาะ คาโมล่า ถ้าอ่านถูกนะคะ ต้องขอถ้าอ่านผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะคะ อ่า พวกนี้เนี่ยก็คือไคลี่ไลท์คิวช่วยพอได้นะ เมื่อกี้เห็นมันมันขึ้นมิดเนาะ อาจจะเป็นเพราะเราไคลี่ด้วยนะคะ ซองให้เพื่อนได้นะคะ ถ้ามีจังหวะนะ เออ ต้นไม้เนี่ยระวังเดินเดินแล้วมันจะติด เอ่อ ติดฟรีนะ ถ้าเซฟจำไม่ผิดนะคะ ระวังด้วยสำหรับใครที่แบบติด freeze หรือว่าโดนต้นไม้จิกนะ แต่มันก็ยังแบบเออไม่จิกแรงเท่ากับเวลาคนเล่นเจนีนะคะ นี่สำหรับวันนี้ประมาณเท่านี้นะคะสำหรับพระไว้ลง Comodo นะทุกคน เออ ค่ะ หรือของใครเนี่ยถ้ายืนแบบสบายมากๆแล้วเนี่ย ติดไคลี่ auto ไว้ด้วยก็ได้นะคะ เอาไว้อ่าไคลี่แล้วก็ตัวของลงเล็กดิวิน่าเนาะเอาไว้แบบไม่ใช่เล็กดิวิน่าสิเล็กแอเทนานะคะ ที่เอาไว้เล็กเพื่อให้แบบเออ damage เพิ่มขึ้นเนี่ยจะได้จบไวนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย